อันมุมดีๆมีเยอะๆอีกอีกมุมหนึ่งเนาะเห็นไหมที่แผ่นดินไหวแล้วเช็ดกระจกน่ะกำลังเช็ดกระจกอยู่คนงานเนาะ เพื่อนอีกคนดึงสลิงอยู่ข้างบน เขาไม่ทิ้งกันนะ ดูแล้วก็โอ๊ยเราดูแล้วก็แบบ เราได้เห็นมุมดีๆมุมช่วยเหลือกันมุมมุมแบบเนี้ยเราไม่ได้เห็นภาพในในขณะที่แบบว่า เพื่อนแท้นั่นก็มีจริงเพื่อนแท้เราจะได้เห็นในวันวันที่นี่แหละ นี่เห็นไหมมันมีเพื่อนแท้แล้วก็ ถึงโลกนี้มันจะ มีอะไรปลอมๆเยอะแต่ว่า วันสุด วันที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินก่อนแล้วเนี่ยเราภาพแบบนั้นเราเห็นแล้วเรา มันทั้งน่ากลัวใช่ไหมเห็นไหมแล้วเราก็เห็นตึกมันสั่นใช่ไหมเราก็พอพอเกิดเห็นแผ่นดินไหวแม่ชมเพิ่งรู้ว่าโอ๊ยตึกที่มันเอ็นไปเอ็นมา คือตึกที่ปลอดภัยนะ เราไม่เคยรู้ อืม แล้วก็ เวลาที่เราเออ เกิดเหตุแบบว่านี้ เราก็ต้อง ระวังส่วนหัวหรือว่าเราต้องอยู่ใต้ใต้ที่แบบว่าของอะไรมันตกมาน่ะถูกเรา อืม แล้วเขาบอกว่าวิธีที่อย่าออกไป เขาบอกว่าวิธีที่ต้องอย่าออกไปจาก ตึกอาคารเร็วเกินไปเพราะว่าของข้างนอกอาจจะหล่นใส่หัวแต่ว่าเราจะรู้ได้ไงนะเราจะรู้ได้ไงว่าตึกนั้นแข็งแรงใช่ไหมล่ะ อันนี้สำคัญเราจะรู้ได้ไงเราก็พอมันเกิดเราก็อยากจะออกใช่ไหมแต่เราออกเราก็ต้องคิดว่าส่วนสำคัญในการเขาบอกว่าก้มๆลงแบบนี้นะคะ ปิดหัวแล้วก็ลงอยู่ใต้โต๊ะดูอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่ในท่าอะไรนี่แหละมันทำให้เราได้เรียนเออได้ฝึกรู้ว่าเออถ้ามีเหตุแผ่นดินไหวเราจะทำยังไงนะ ก็มีการมาแนะนำในโลกออนไลน์เราก็ได้เห็นว่า พอไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้มันก็ดีถ้ามัน ทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่าง หน่วยงานต้องแบบหน่วยงานที่แบบแนะนำประชาชนนะต้องแบบ ต้องทำการบ้านเยอะเลย เรื่องจริงนะให้รู้วิธีเอาตัวรอด และอะไรที่ เตือนก่อนน่ะ อืมอ๋อทราบ พอพูดเรื่องมันแบบ แผ่นดินไหวมันช่วงนี้นะ สงสารก็ เอาสิ่งเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ เขาบอกว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้เนาะ รักกันเถอะ รักกันวันนี้ เวลาอยู่กับครอบครัวรักกัน เพราะวันพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ ว่าเราจะได้ นั่นไหมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เราไม่รู้วันที่เราจากไปจริงๆ ไม่รู้ว่าวันไหนเป็นวัน เรารู้แต่วันเกิด เราไม่รู้วันไป วันที่เราอยู่เราจงรักกันและเป็นคนดี ของสังคมนี้ อืมเรื่องจริงนะคะ จะกินแตงโมโซมาโม้ก่อนว่าโม้เรื่องแผ่นดินไหว